สถานการณ์น้ำของจังหวัดจันทบุรีณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์ในภาพรวม ยังถือว่า สถานการณ์น้ำยังถือว่าค่อนข้างจะโอเค สภาพค่อนข้างจะโอเคนะครับถือว่าดีนะครับเพียงแต่ว่า มีเฉพาะบางพื้นที่นะครับที่ สถานการณ์น้ำ จะเริ่มเข้าสู่ภาวะแล้งนะครับ อย่างที่มีประเด็นหลักๆก็คือโซนอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำสารทรายก็สืบเนื่องจากว่า ประชากรในพื้นที่กลุ่มผู้ฉะนั้นในพื้นที่มีการเพิ่มพื้นที่การเพาะปลูกนะครับ ประกอบกับ มีความต้องการใช้น้ำในพื้นที่มากขึ้นตรงนี้เองนะครับสถานการณ์น้ำของอ่างเก็บน้ำสารทราย ถ้าเทียบเฉลี่ยกับปีที่ผ่านมานะครับน้อยกว่าปีแล้วประมาณหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งอ่างเก็บน้ำสารทรายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับมีความจุอยู่ที่ประมาณสิบล้านคิวนะครับสถานการณ์น้ำตอนนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย ปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับกว่าจะเข้าถึงฤดูแล้งเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการน้ำให้มีความเหมาะสมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดไม่ให้เกิดการขาดแคลนนะครับโดยเฉพาะน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับสำหรับโซนที่น่าต้องเฝ้าระวังอีกโซนก็คือโซนฝั่งของทางลุ่มน้ำเวนนะครับตรงนี้เองเนื่องจากว่า อ่างเก็บน้ำที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยแห้งกับอ่างเก็บน้ำคลองขลุงยังมีการก่อสร้างไม่แล้วเสร็จต้องอาศัยน้ำจากทางเขื่อนคีรีธารนะครับในการช่วย ระบายลงลำน้ำเวนนะครับเพื่อ บรรเทาปัญหาภัยแล้งนะครับตรงนี้ดูแลโดยของการไฟฟ้านะครับโดยพลังงานนะครับกรมพัฒนาพลังงาน สำหรับอีกโซนหนึ่งก็คือโซนทางอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ ก็คืออ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธนี่เองนะครับตรงนี้เองสถานการณ์น้ำณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปริมาณน้ำมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ไม่น่าห่วงเพียงแต่ว่าจะมีโซนที่น่าห่วงก็คือจุดที่กรมชลประทานยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จก็คือระบบส่งน้ำคลองพระพุทธเฟสสามซึ่งโซนที่จะรับผลกระทบก็คือโซนเฟสสามนะครับก็คือ โซนตำบลหนองตะคงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองกรมชลประทานไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ได้ ประสานกับผู้เกี่ยวข้องและก็ผู้รับจ้างนะครับให้ดำเนินการวางท่อส่งน้ำชั่วคราวเพื่อเชื่อมต่อจากเฟสหนึ่งเชื่อมกับเฟสสามให้สามารถส่งน้ำได้ก่อนเพียงแต่ว่าท่อส่งน้ำเนี่ยอาจจะ มีขนาดเล็กนะครับน้ำจะไปไหลช้าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยกรมชลประทานเองพยายามบริหารจัดการนะครับให้สามารถส่งน้ำได้อย่างทั่วถึงให้ไปถึงตรงช่วงปลายได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ในโซนของ อำเภอสอยดาวและอำเภออื่นๆนะครับอำเภอสอยดาวเนี่ยอ่างเก็บน้ำของชลประทานก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างเหมือนกันแต่ก็ต้องใช้แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอยู่ก็คือโซนทางอำเภอสอยดาวนะครับก็มี ตัวคลองปะตงนะครับ แล้วสำหรับในโซนของ ในเขตของเขตเมืองนะครับคลองพระที่ลำไพเองสถานการณ์น้ำในการบริการน้ำโดยการประปาที่ใช้น้ำจากคลองพระที่ลำไพตรงนี้สถานการณ์อยู่ในภาวะปกตินะครับไม่น่ากังวลครับในภาพรวมก็มีประเด็นที่จะสรุปไปคร่าวๆเท่านี้ครับ
อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชน
ก็ที่อยากจะฝากอย่างยิ่งก็คือในเรื่องการใช้ประหยัดน้ำนะครับการประหยัดน้ำก็ต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า จากที่เราฟังข่าวคราวของเอ่อ สื่อสารทางราชการหรือทาง เอ่อผู้ที่ให้ข่าวออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือนักวิชาการต่างๆจะเห็นว่าปีนี้เข้าสู่สถานการณ์เอลนีโญเต็มตัวแล้วนะครับก็คือสถานการณ์แล้งนะครับก็คาดว่าจะแล้ง ไปถึง หกเจ็ด หกแปด และจะเริ่มแล้งรุนแรงมากขึ้นในช่วงปี หกแปด ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดและก็ช่วยกันประหยัดน้ำนะครับเพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์ฝนจะตก มากน้อยเท่าไหร่และจะทิ้งช่วงหรือเปล่าหรือจะตกตามฤดูกาลหรือเปล่าตรงนี้เอง จะเป็นห่วงว่าน้ำในอ่างเนี่ยอาจจะเก็บกักจนถึงแล้งในปีถัดไปไม่น้ำจะไม่เต็มอ่างซึ่งเป็นห่วงเป็นสิ่งที่น่าห่วงเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ช่วยกันประหยัดน้ำและก็ ช่วยกัน เฝ้าระวังนะครับการน้ำ นะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆที่ หากมีข้อสงสัยหรือมีประเด็นที่อาจจะเป็นข่าวลงข่าวหรือก็สามารถติดต่อสอบถามทางกรมชลประทานได้ครับสายด่วนนะครับทางสายด่วนที่ลงในแฟนเพจหนึ่งสี่หกหกครับ